เย้
เย้
เย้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 
กลับมามันกันต่อนะคะในรายการ KPN Live สดแซ่บ ติดขอบจอนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราได้หนุ่มนะคะโอเคเอาไปด้านโทษค่ะ
กล้องนี้ครับผม
ไปเรามีกล้องสองไงซึ่งวันนี้ค่ะเราได้หนุ่มนะคะหนุ่มคนหนึ่งนะคะซึ่งขอบอกเลยว่าเขาเป็นแชมป์นะคะ
อุ้ยมีแสงนะครับ
อะไร
จากเวที เค พี เอ็น นะคะครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ของเรานะคะ หนุ่มคนนี้จะเป็นใครไปไม่ได้ถ้าไม่ใช่ P H O N E L I N K โฟลิงค่ะ สวัสดีค่ะโฟลิงหมอนตกค่ะเก็บหมอนค่
หมอนตกกันเลยทีเดียวนะ
ขอท่าแนะนำตัวหน่อยครับ
ะ
อ่ะ
เออขอท่าโฟลิงแนะนำตัวหน่อย
แหม
เออ
เอาหล่อๆเลย
ก็คราวที่แล้วก็มาแล้วนะครับเป็นท่ากวักน้ำครับ
ครับ ครับสาม
ค่ะ
ท่าไหน
สองหนึ่งนี่
เอาใหม่เอาใหม่นับใหม่
สามสองหนึ่ง
เออ
อืม เออชอบจังหวะกัดปากอ่ะ
ตั้งใจไปหน่อย
เออ โอเคอ่ะเออดูเท่ขึ้นมาเลยอ่ะ
ประมาณนี้ครับ
นะนี่ก็คือแชมป์ใน
อ่ะ
ครับ
ครั้งที่ยี่สิบสองเอ้ยยี่สิบ
ครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบครับผม
เอ็ด ปีตัวเอง
แม่ปีเดียวกัน
เพิร์ด
ปีตัวเอง
เพิร์ดโอเคใช่เปล่า
โอเคโอเค
เออ
ไม่เจอกันนานไม่เจอกันนานเออนะ
อ๋อ อ่ะ อืม และสำหรับครั้งที่ ยี่สิบสาม ครั้งนี้เนี่ย ก็รู้กันอยู่นะว่าเขาเนี่ยแต่ละคนมี tagline ของตัวเอง
ใช่ครับ
ฉายาฉายาตอนนั้นเราตอนนั้นเราอะไร
โฟนลิง มีไหม
ผมก็มีครับตอนปีเราก็มีนะของ
เออ
มี
ผมเป็นรู้สึกจะเป็นหนุ่มศิลป์มาทเลนอ่า
เอ
อ่ะทำไมหนุ่มศิลป์นะชอบอะไร
อ
art art
เพราะว่า
เรียนรี่เขาเรียนเกี่ยวกับดนตรีฮะ
ใช่ครับผมแล้วก็
เมื่อ
อืม
ผม
กี้เมื่อกี้ก่อนเข้ารายการ
เมื่อกี้
เอาเอาเอาโน้ตตัวโน้ตอะไรมาอ่านเต็มก็ไม่รู้
ใช
โอ้ยจริง
่
คือแบบถ้าถ้า
พยากรณ์ผ่านตัวโน้ตเนี่ยเหรอ
อ่าไม่ใช่
จะสอบ
อ๋
จะสอบครับผมก็เลยเอามา
เอ อ
อ
ติวนิดนึงเจอพี่กู๊ดครับติวภาษาอังกฤษเข้าไปครับเมื่อกี้
อืม เฮ้ยจริงปะ
เป็นไงครับ
สมมติว่าโน้ตมันมีภาษาอังกฤษเขียนไว้ไงครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
เจอพี่กู๊ดแกมมาเข้าไปครับ
เป็นไงครับ
ตายสลบ
งงครับ
อ่า
ตายสลบ
แล้วแล้วแล้วเชื่อไหมครับ
สลบ เชื่อครับ
อ่าที่สอนไปผิดหมดเลยครับผม
อ่ะ
ไม่ใช่แล้ว
ไหนแล้วเป็นไงบ้างพอแข่งตอนนั้นได้แชมป์เสร็จแล้วตอนนี้มีผลงานยังไงบ้างครับ
อืม
ก็ตั้งแต่แข่งจบมาก็จะมีเป็นผลงานอ่าไปบินไปเกาหลีครับ
อืม
อืม
ทำอะไรจ๊ะ
เอาตอนนั้นตอนนั้นแบบเป็นแชมป์
อ่า
ตอกตอกหน้า
ได้โกอินเตอร์เลย
ใช่
ไม่ใช่
เอา
ไป
ไม่ใช่
เพราะว่ารู้ว่าต้องอยู่สีน้ำเงิน
แม่
ไปทำอะไร ไปทำอะไรพอลิง
ไปทำซิงเกิลครับซิงเกิลแรกครับผมก็ไป
เออ
อ๋อ
ทำที่นู่นเลยครับกับพี่ซอนกุ๊กครับผมก็มาได้มาเป็นเพลงรักษะนะครับผมเพลงก็เป็น
อืม
เออ
เพลงแนว pop dance นะครับผมที่เปิดไปเมื่อกี้นะครับก็มันมากๆครับผมแล้วก็
ครับ
แล้วก็ เอ็ม วี นะครับผมเซ็กซี่มากด้วยอ่
มีใครครับ
อื
า
มีใครครับ
ม
แต่ละคนนะครับ ที่สำคัญริมสระน้ำนะครับผมและแต่ละคนเป็นนางแบบนะครับแล้วก็
ค่ะ
อ่า
มากับในชุดบิกินี่ครับ
เออ
เอ้ยจำได้แบบเราเราจำได้แล้ว
เจ้า
เราเคยสัมภาษณ์โฟนลิงกับพี่แอมในโซปอมเน็ตเวิร์กโชว์
ครับใช่ครับ
เออ
เออ ใช่ใช่เริ่มคุ้นแล้ว
ใช่ครับ
เคยเจอแล้วเคยเจอแล้ว
ที่แบบว่าเป็นสระว่ายน้ำ
เดี๋ยวก่อน
ไม่
อะไรคือเริ่มคุยครับ
คือตอนแรกคือตอนแรกนี่
จะเสียใจแบบว่าเฮ้ย เราเคยเจอพี่หมิวแต่ว่า
ตอนแรกนี่ไม่คุ้นเลย
เขาเขาเขาเพิ่งคุ้นเมื่อคุยกับเราไปประมาณห้านาที
ไม่ไม่ พี่หมิวเขาจัดแบบเกือบทุกวันไงแบบแขกรับเชิญเยอะแบบเออ
ใช่เจอคนก็หลากมากหน้าหลายตากู
โอเค
ผมก็เข้าใจครับ
พี่สะกดชื่อกูถูกก็บุญแล้ว เออ
นะมาพูดถึงคอนเซปต์ The Battle Series บ้างดีกว่า
เอ อ
ครับ
ตอนตอนปีเราเนี่ยยังไม่มี
ไม่มีครับ
มีความคิดเห็นยังไงบ้างกับคอนเซปต์นี้ครับ
อืม
อิจฉาครับ
ทำไมอ่ะ
ไม่มีปีเราบ้าง
ทำไมอ่ะ
ทำไมทำไม
ปีละใช่ครับก็ถ้าเกิดมาเกิดปีเราผมว่าเราจะเป็นสีอะไรกันดี
จะจะเออตอนนั้นเราเป็นสีอะไร
<laughs> ถ้าเป็นผมผมว่า
ถ้าสมมติ
อะไรก็
ม่วง
ได้ไปหมดเนาะพวกเรานะดนตรีก็ได้เต้นก็ได้ร้องก็ได้
ได้หมด ได้นี่คือไม่ได้เรื่อง
<laughs> ไม่ใช่ ก็ได้ครับก็เก่งกันหมดเนาะ
เออ
ก็น่าจะเป็นสีม่วงเลยกันเนาะ
กลางกลาง
ไม่ ถ้าถ้าต้องเลือกแดงกับน้ำเงินคุณเลือกอะไร
ต้องเลือก
ผมก็
ใครๆก็รู้ว่าดูยังไง
ผมเป็นคนที่
นี่คุณยังคิดอีกเหรอ
ดูก็ออก
น้ำเงินก็ได้ครับแหม
ต้องน้ำเงินดิต้องน้ำเงิน
เออ เพลงออกจะเต้นยับซะขนาดนั้นเนอะ
ยับ
ไม่ใช่หรอกที่เราต้องเลือกน้ำเงินเพราะว่าสีน้ำเงินอะยังไงก็ต้องชนะ
อ่
จ้ะ
เราต้องอยู่ทีมชนะ
า
นี่คือแชมป์ทั้งสองปีล่าสุด
ถูกต้อง
คือแบบว่าแต่ละคนเนี่ยก็เทพไม่แพ้กัน แต่เมื่อกี้เห็นได้แวบๆมาว่าได้ไปดูวันออดิชั่นมา
ใช่ครับ
แทบจะต้องลงใส่
อืมใช่
เออโห
ปีนี้
เออ
ใช่ครับ
ปีนี้แค่วันออดิชั่นเราก็เริ่มรู้ว่าอนาคตเราเริ่มจะดับแล้วนะฮะ
เป็นยังไง
ใช่
เออ
สำหรับน้องรุ่นใหม่
ไม่มีงานทำแน่นอน
โอเคงั้นอยากรู้ว่าเขาลีลาจะเป็นยังไง
เก่งมาก
เดี๋ยวไปดูคลิปกันเลยดีกว่า
ครับ
ความคึกคักของการออดิชั่นกำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ เมื่อบรรดารุ่นพี่ KPN มาให้กำลังใจน้องๆกันถึงที่เลยทีเดียว
สีแดงชนะแน่นอนครับปีนี้นี่
มาถึงที่ออดิชั่นทั้งที มีหรือรุ่นพี่ KPN จะไม่ไปให้กำลังใจน้องๆก่อนเข้าห้องออดิชั่น
ตอนนี้พวกเราก็จะทำมาทำให้น้องหายเครียดฮะ
ถึงตาย
เออไอคนที่ไปชี้ชี้อย่างเงี้ยหล่อนะ
เป็นไง คือเมื่อกี้ถ้าทุกคนสังเกตตอนแรกเราสองคนยังอยู่ในเฟรมใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
อืม
ตอนที่เขาแบบว่าเต้นๆกันแล้วส่งให้น้องแล้วว่าต่อมาเนี่ยเฮ้ยเริ่มไม่มีเราแล้วเพราะเราเริ่มเริ่มไปข้างๆแล้วเรารู้ว่าเฮ้ยถ้าเป็นกูเรา
เออ เออเออเออเริ่มละ
ไม่ได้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 เออ
เราเต้นไม่ได้แน่
เฮ้ยพี่บอกเราเฮ้ยพี่กูเต้นเก่ง
ใช่ไหม
ผมรู้ตัว
นะ
นะก็เมื่อกี้เป็นบรรยากาศการไปให้กำลังใจน้องๆนะครับมา
อืมใช่
ครับ
เรามามาย้อนไปหน่อยว่าตอนนั้นฮะบรรยากาศการสมัครเนี่ยเรารู้สึกแบบจำได้ไหมว่าความรู้สึกเป็นยังไงตอนนั้น
เออ ตื่นเต้นขนาดไหน
อืม
ตอนตอนผมใช่ไหมครับ
ใช่
อืม
ตอนเราเข้าไปสมัคร
โอ้โห นานมากครับ
สอง
สองปีสองปี
สองปีแค่นั้นแหละ
สองปีกว่า
ปี
ตอนนั้นตอนนั้นเพิร์ทกับโฟลิงเนี่ยสมัครติดกันเลยแต่
รู้สึก ใช่ครับ ติดจริงเหรอ
อ๋อ
พอเข้ารอบมาแล้วจำไม่ได้
จำไม่ได้นี่ก็ยังจำไม่ได้
จริงเหรอ
<laughs> วันทัศน์ตอนหลังก็ยังจำไม่ได้ครับ
เออ
จริง
แต่ว่าเหมือนกับปีนั้นเราเหมือนกับเป็นปีที่ค่อนข้างโชคดีนิดนึงน้ำท่วมด้วยนะ
ๆอืม ใช่ <laughs> นั่นคือโชคดี
กระแสมาเรื่อยๆกระแสเริ่มมาเรื่อยๆอะไรเงี้ย
กระแสน้ำใช่ไหม
กระแส
อืมกระแส
ครับ
น้ำมาเรื่อยๆใช่ครับก็เหมือนกับค่อนข้างกดดันด้วยปีนั้นแล้ว
น้
อืม
เหมือนกับคนคนคนออดิชั่นก็เยอะเหมือนกันครับ
ำค่ะ
ครับ
ผมแล้วก็ทำให้ นั่นแหละครับออกมาเป็นพวกเราเนี่ย
อืมแล้วกูล่ะรู้สึกยังไงบ้าง
ครับ
ตอนนั้นย้อนกลับไปที่เราไปสมัคร
ก็กู๊ดรู้สึกคาดหวังนะพี่ เพราะว่าอย่างที่บอกก็คือกู๊ดเนี่ยประกวดมา
เออเออ
สองสาม ปีแล้วเราก็ผิดหวังมาตลอด แล้วก็
อืม
เราหวังกับเวทีนี้จริงๆ เพราะว่าจะเป็นเวทีสุดท้ายที่เราจะประกวด
เฮ้ย จริงป่ะ
เฮ้ยเหมือนกันเลยพี่
ใช่เพราะ
นี่พูดจริงนะจากใจเลย
โอเคโอเคโอ
เออเออเออ
อ้าวไม่แล้วทำไมทำไมตอนนั้นถึงเลือกมาประกวด
เคได้
เค พี เอ็น
คือ
ใช่
อย่างเราเคยประกวดเวทีอื่น ตอนแรกเราไม่เคยมองเวที
ค่ะ
เค พี เอ็น เลยอันนี้ยอมรับตรงๆนะฮะ
อือฮึ
ทำไมพูดอย่างนี้ล่ะครับ
แล้วก็แต่ว่า
ไม่แต่ตอนนี้
รายการนี้รายการนี้เราพูดแบบเราพูดเรื่องจริง
เออรายการนี้เรามาตรงมา
คือผม
ไม่มีการแบบ
เต็ม
โอเคโอเคโอเค
เออ
ผมปูมา
โอเคเนี่ยเพื่อจะจะมาจบหล่อตอนสุดท้าย
เอออ่ะเอาปู
เออ
เอาใหม่ครับท่านผู้ชม
มาปูมาเรื่อยๆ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 เรื่อย
คือตอนแรกเนี่ยครับผมอ่ะได้ไปประกวดเวทีอื่นๆแล้วเราไม่ได้มองเวที เค พี เอ็น เลยก็ต้องยอมรับตรงๆนะครับ
ๆเออ ค่ะ
แล้วทีเนี้ยเราไปทำงานอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตัดแล้วทีเนี้ยพอไปทำงานปุ๊บกูก็บอกว่าเฮ้ยเราอาจจะยังประกวดได้อยู่ทำไมเรา
จบแน่
อ่า
ไม่ลองหาเวทีอื่นๆเวทีอื่นอาจจะเหมาะกับเรามากกว่า
หมายความว่าไงครับยังประกวดได้อยู่คือด้วย
คือใกล้อายุ
คือด้วยอายุ
เพราะด้วยอายุ
อายุ
ใกล้
เพราะว่า
อานามก็มาก
แล้ว
ใช่
แล้ว
ใกล้อายุ
ตอนนั้นคือทำงานด้วยทำงาน
อืม โอ
ขยาย้นิดนึง
แล้วเราก็เลยบอกว่าเราชอบร้องเพลงสากลนี่
เออ
มีเวทีเดียวเวที เค พี เอ็น Award ที่สามารถออดิชั่นเพลงสากลได้และร้องเพลงสากลประกวดได้
เอ
อืม
เราก็เริ่มศึกษาด้วยเวทีนี้รางวัลคืออะไรถ้าชนะเราได้อะไรเงินกี่แสน
อ
ถ้วยพระราชทานด้วยเออ
กี่ ถ้วยพระราชทานครับ
ใช่ใช่
ทรงเกียรติมาก
ฝังเข้ามาในหัว
อือฮึ
ฝังเข้ามาในหัวว่าเวทีนี้แค่ได้ร่วมก็เป็นเกียรติกับชีวิตแล้ว
ครับผม นี
ก็เลยมาป่ระกวด
เออ
นี่นี่ใช่เลยสุดยอด
อ่ะและนี่ก็เป็นที่มาจริงๆนะคะของหนุ่มๆสองคนนี้
ครับ
ครับผม
แต่ว่าช่วงหน้าเนี่ย เดี๋ยวเราจะให้สองหนุ่มทั้งโฟลิงและกู๊ดเนี่ยช่วยกันวิเคราะห์นิดนึงสำหรับเค
เกี่ยวกับน้องสีน้ำเงินนะเออ
บี ใช่กับเค บี เอ็น หกถึงสิบ นะคะว่าแต่ละคนเนี่ยเป็นอะไรยังไงบ้างเดี๋ยว
ครับ ครับ
ครับผม
เจอกันค่ะช่วงหน้ากับ KPN Live สด
สดแซ่บเซฟติดขอบจอครับ
แซ่บซี๊ดติดกับจอค่ะ
ไม่รู้ติดเชื่อเมื่อไร แต่รู้แต่รู้แต่รู้ว่าหายใจ